สวัสดีค่ะเด็กๆ ครูฝันเองนะคะ วันนี้เราจะมาพูดกันถึงการเขียนโปรแกรมโดยใช้เหตุผลเชิงตรรกะนะคะ ก่อนที่จะเขียนโปรแกรมนะคะ เราต้องมีการออกแบบโปรแกรมเสียก่อนนะ การออกแบบโปรแกรมคืออะไร คือการที่เราอธิบายขั้นตอนการทำงานของเรานะคะ ให้เกิดเป็นภาพรวมทั้งโปรแกรมก่อนนะคะ เพื่อช่วยให้เราเนี่ยเขียนโปรแกรมได้ง่ายขึ้น เพราะเวลาเราเขียนโปรแกรมจริงๆเนี่ย มันจะมีความซับซ้อน อาจจะมีความสับสน ถ้าเราติดขัดตรงไหน แล้วเราก็มาดูที่เราออกแบบไว้ เราก็จะทำให้เราเนี่ยเข้าใจได้ง่ายขึ้น การออกแบบโปรแกรมก็จะมี 2 วิธี ก็คือเขียนเป็นข้อความออกมา ข้อที่ 1ทำอะไร ข้อที่ 2ทำอะไร ข้อที่ 3ทำอะไร 4ทำอะไร ไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าจะจบ หรือแบบที่ 2 เป็นการเขียนผังงานโดยใช้สัญลักษณ์นะคะ สัญลักษณ์ต่างๆ เรามาดูกันทีละแบบทีละวิธี อย่าเพิ่งตกใจ วิธีที่ 1 เป็นการเขียนข้อความ ข้อที่ 1 ให้โปรแกรมทำอะไร ที่ 2ทำอะไร 3ทำอะไรนะคะ เป็นการใช้ภาษาพูดที่เข้าใจง่ายเพื่ออธิบายขั้นตอนการเขียนโปรแกรมตัวอย่างนะคะ ปูต้องการเขียนโปรแกรมการบวกเลขโดยให้ผู้ใช้ป้อนตัวเลขที่เป็นจำนวนนับ 2 จำนวน แล้วให้โปรแกรมคำนวณผลลัพธ์และแสดงออกทางหน้าจอ เราก็จะเขียนเป็นขั้นที่ 1 รับตัวเลข 2 จำนวนจากผู้ใช้ ในตัวอย่างนี้ก็คือ ตัวอย่างที่1จำนวนที่ 1 ก็คือ 12 จำนวนที่ 2 ก็คือ 5 อันนี้ยกตัวอย่างเฉยๆเนาะ 2 เราก็เขียนขั้นที่ 2 ไป โปรแกรมคำนวณหาผลลัพธ์ 3 เขียนขั้นที่ 3 ไป แสดงผลลัพธ์ออกทางหน้าจอ อันนี้คือแบบที่ 1 คือการออกแบบโปรแกรมโดยเขียนเป็นข้อๆ อันนี้เราเสร็จแล้ว โปรแกรมของเรามี 3 ขั้นตอน ก็คือ 1 รับตัวเลขจำนวนนับ 2 จำนวน 2 โปรแกรมคำนวณหาผลลัพธ์ออกมา 3 คำนวณแล้วเก็บไว้ในใจใครก็ไม่รู้ใช่ไหม เราต้องแสดงออกทางหน้าจอ ที่เราทำนี้ทำตามนี้เลย ทำตามตัวอย่างโจทย์ ที่เขาต้องการ ที่ปูต้องการ คือปูต้องการเขียนโปรแกรมที่บวกลบบวกเลข 2 จำนวน บวกเสร็จแล้วให้เป็นไง แสดงออกทางหน้าจอเราเลยได้มา 3 ข้อแบบนี้ ต่อไปเราจะมาดูการเขียนอีกแบบหนึ่งออกแบบโปรแกรมโดยใช้วิธีการเขียนผังงาน เราต้องมาเข้าใจสัญลักษณ์ต่างๆนี้ก่อน สัญลักษณ์ที่หนึ่งที่ต้องเข้าใจก็คือเป็นวงรี วงรีนี่คืออะไร เริ่มต้นและสิ้นสุด เมื่อใดที่เราเริ่มต้น เราจะใช้สัญลักษณ์วงรี เมื่อใดที่เราสิ้นสุด เราจะใช้สัญลักษณ์วงรีอีกเช่นกันนะคะ 2 สัญลักษณ์ที่ 2 คือสี่เหลี่ยมผืนผ้า แทนด้วยกระบวนการ ถ้ามีกระบวนการเมื่อไหร่ ให้เราใช้สี่เหลี่ยมผืนผ้า 3. รับข้อมูล ถ้าหนูมีการรับข้อมูลเมื่อไหร่ให้ใช้สี่เหลี่ยมคางหมูนะคะ หรือต่อไป 4 การแสดงผล ให้หนูใช้สัญลักษณ์นี้ลูก เป็นคล้ายๆวงรี แต่มีหัวลูกศรอยู่ด้านซ้ายนะคะ ต่อไปเป็นสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน แทนด้วยการตัดสินใจ เมื่อไหร่ที่หนูมีเงื่อนไขที่ต้องตัดสินใจ หนูจะใช้รูปนี้ทันที ต่อไปเป็นรูปวงกลมเล็กๆ เป็นจุดเชื่อมต่อนะคะ ต่อไปเป็นลูกศรก็คือเป็นทิศทางของโปรแกรมต่างๆนั่นเอง เรามาดู การเขียนผังงานเนี่ย เราจะแบ่งออกเป็น 3 แบบหลักๆเนาะ แบบที่ 1 คือเขียนผังแบบเรียงลำดับไปเลย ธรรมดาไปเลยก็คือเริ่มต้นเป็นวงรี ทำอะไรต่อไปเราก็เขียนไป ทำอะไรต่อไปเขียนไป ทำอะไรต่อไปเขียนไป แล้วก็เขียนไปเรื่อยๆจนกว่าจะสิ้นสุด คือไม่มีการย้อนอะไร ตรงลงมานะ เป็นเส้นตรงไป 1 2 3 4 5 6 7 ไม่มีย้อน ต่อไปแบบที่ 2 ของผังงานของเรา แบบที่ 2 เป็นแบบทางเลือก คือหนูจะมีเงื่อนไขให้เลือกให้ตัดสินใจ 2 ทิศทางเสมอเลย เริ่มต้นหนูใช้วงรี จากนั้นมีเงื่อนไข เงื่อนไขเราใช้สี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน เงื่อนไขของเราก็จะมีให้เราตัดสินใจว่าใช่หรือไม่ใช่ 2 ทิศทาง ถ้าใช่ให้ไปทำกระบวนการทางซ้ายมือ แล้วก็มาทำกระบวนการจนเสร็จแล้วมาถึงจุดสิ้นสุดใช้วงรี สังเกตว่าทำไมอันนี้มันมีวงกลมๆเล็กๆที่เป็นจุดเชื่อมต่อด้วย ก็คือมันมีการเป็นไงคะ เชื่อมต่อของลูกศรหลายๆลูกศรเห็นไหมคะ ก็จะใช้เป็นวงกลมเล็กๆแบบนี้ หรือถ้าหนูเข้าเงื่อนไขแล้วมันไม่ใช่เป็นตามเงื่อนไขเลย เราก็ไปทำกระบวนการทางด้านขวามือ เมื่อทำกระบวนการต่างๆเสร็จแล้ว เราก็ไปถึงจุดสิ้นสุดเช่นเดียวกัน อันนี้คือแบบที่2นะ เป็นผังงานแบบทางเลือก แบบที่1คืออะไรนะคะ ผังงานแบบอะไรคะ แบบลำดับก็คือ 1 2 3 4 5 มา 2 ผังงานแบบทางเลือก 3 ผังงานแบบทำซ้ำเป็นยังไง ก็คือเริ่มต้นมาเนี่ยหนูเป็นวงรีใช่ไหมลูก จากนั้นก็เป็น กระบวนการมาทำกระบวนการเสร็จแล้วเป็นไง เข้าเงื่อนไข ลองเช็คดูสิว่าใช่เงื่อนไขเป็นไปตามเงื่อนไขไหม ถ้าเป็นหรือใช่ก็โอเค สิ้นสุดวงรีได้เลย แต่ถ้าไม่ใช่ไปตามเงื่อนไขเราก็เป็นไงคะ ย้อนกลับขึ้นไป ย้อนกลับขึ้นไป แต่พอมาตรงนี้ หนูสังเกตว่าลูกศรมันมาประชุมกันหลาย ๆ ลูกศรเราเลยต้องใช้เป็น วงกลมเล็ก ๆ คือจุดเชื่อมต่อนั่นเอง เราก็ย้อนกลับมาเพื่อทำกระบวนการใหม่อีกครั้งหนึ่งทำกระบวนการเสร็จไปเช็คเงื่อนไขว่า มันเป็นไปตามเงื่อนไขใช่ไหม ถ้ายังไม่ใช่อีกก็วนไปอีกทำกระบวนการใหม่ทำกระบวนการเสร็จ มาเช็คเงื่อนไขใหม่ เงื่อนไขเป็นจริงยังใช่ยัง ถ้ายังไม่ใช่อีกก็วนไปใหม่ทำกระบวนการใหม่ทำเสร็จไปเช็คใหม่ เช็คอย่างนี้จนกว่าทำแบบนี้ เช็คแบบนี้จนกว่ามันจะเป็นไปตามเงื่อนไข ใช่เมื่อไหร่เราก็สิ้นสุด นะคะ อันนี้เป็นแบบที่ 3 คือผังงานแบบทำ ซ้ำไหนทวนสิผังงานมี 3 แบบหลักๆ คือ 1. ผังงานแบบลำดับ 1 2 3 4 5 6 เรียงลงมาเป็นเส้นตรง 2. ผังงานแบบทางเลือกก็คือมีทางเลือกตรงเงื่อนไขจะมีทางเลือกว่าใช่ไม่ใช่ 3. เป็นผังงานแบบทำซ้ำก็คือทำกระบวนการเช็คเงื่อนไขใช่หรือไม่ใช่ ถ้าไม่ใช่วนกลับไปทำใหม่ วนกลับไปทำจนกว่าจะใช่แล้วถึงจะสิ้นสุดนะแบบที่ 3 ทีนี้มาดูตัวอย่างเมื่อกี้เลย ตัวอย่างเดียวกัน คือปูต้องการเขียนโปรแกรมบวกเลข โดยให้ผู้ใช้ป้อนตัวเลข 2จำนวน แล้วให้โปรแกรมคำนวณผลลัพธ์และแสดงออกทางหน้าจอ จากเมื่อกี้ที่เราเขียนเป็นข้อความ 1 2 3 เราจะมาเขียนเป็นผังงาน ผังงานที่ 1 เริ่มต้นเราต้องใช้อะไรเสมอเลย วงรี จากนั้นเราบอกให้รับค่าตัวเลขจำนวนที่ 1 ต้องใช้เป็นสี่เหลี่ยมคาง หมู จากนั้นเป็นไงคะ รับตัวเลขที่ 2 เป็นสี่เหลี่ยมคางหมูเช่นเดียวกันนะ อันนี้คือคล้ายๆกับอะไรเมื่อกี้ คล้ายๆกับข้ออะไรของเมื่อกี้ที่เราเขียนเป็นข้อความไป คล้ายๆกับข้อที่ 1 เพราะข้อที่ 1 เราบอกว่าไง ให้รับตัวเลข 2 ตัวเลขใช่ไหม นี่คือข้อที่ 1 ของเมื่อกี้เนาะ ต่อไปเราจะให้โปรแกรมคำนวณโดยบอกว่าผลลัพธ์เนี่ยเท่ากับจำนวนที่ 1 บวกจำนวนที่ 2 ให้โปรแกรมคำนวณเท่ากับข้ออะไรของเมื่อกี้นะคะ ข้ออะไรของเมื่อกี้ ข้อที่ 2 ก็คือโปรแกรมคำนวณผลลัพธ์ออกมานั่นเอง ต่อไป สุดท้ายก็คือให้มันแสดง ผล แสดงผลก็ใช้สัญลักษณ์คล้ายๆกับวงรีแต่มีหัวลูกศรทางด้านซ้ายมือนะ แสดงผลแล้วก็สิ้นสุด อันนี้คล้ายๆหรือใช่ ข้อที่เท่าไหร่ของการเขียน แบบข้อความ ข้อที่ 3 เนาะก็คือแสดงออกทางหน้าจอ จากนั้นสิ้นสุดด้วยวงรีนั่นเอง เด็กๆพอจะเข้าใจไหมคะ นะ แต่ถ้ายังไม่เข้าใจสอบถามได้นะคะ